เอาลงหรือเอาขึ้นนะ โอ้ลูกค้าสวัสดีครับ เอามาขายเหรอมอเตอร์ไซค์
รถยนต์ครับ
อ๋อขายรถยนต์โอ้ ซอนเทียด้วยซอนเทียหรือซอนเทียสนะ เขาเรียกว่าซอนเทียหรือซอนเทียสนะ
ล็อก
ซอนอะไรนะ ซอนเทียสนะครับนี่กำลังอยากได้อยู่คือกันนี่ โอ้ ก็ขายคันนี้แล้วก็ขี่คันนี้กลับขี่มาอย่างไหนนี่ ขอนแก่นป๊าด โอ้ค่อยๆลงนะยกดัก ค่อยๆค่อยๆช้าๆช้าๆใจเย็น ทีนี้จับหน้าจับหน้า
อยู่นะแป๊บนึง
ใจเย็นใจเย็นนะครับ
เอาหนึ่งสองสามเอา
โอเค นะครับ มาขายเชฟ แล้วก็เอาซอนเทรียสกับซอนเทรียสโอ้ยอยากได้เหรอวะ
ลูกค้าขายกันนะไม่ได้ขายคันนี้
ขายคันนั้นไม่ขายคันนี้
ไม่ได้ขายคันนี้
แพงไหมคันนี้
รถน้อง
รถน้องเขาซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
เขาดาว
ฮะ ดาวมาราคาป้ายแดงมันเท่าไหร่คันนี้
178,000
170,000พอๆกับฟอร์ซ่าเลย นะครับ สวยสวย ดับรถก่อนด้วยเดี๋ยวแบตหมด ขายคันนั้น มาจากขอนแก่น พี่ส้มดูราคาเรียบร้อยยัง เรียบร้อยหมดแล้ว ฮะ
เดี๋ยวแบงค์เข้ามา
อ๋อกินข้าวกินปลามายังครับ
เดี๋ยวกำลังสั่งให้
กินข้าวยัง พี่ส้มสั่งข้าวกินก่อน
อ๋อกลัวกินข้าวเดี๋ยวอิ่มเดี๋ยวหลับขับรถหลับ
อ๋อเดี๋ยวหลับขับรถกลับไม่ได้
มันใช้เวลาอยู่เดี๋ยวทานข้าวก่อน
ทานข้าวก่อนเพราะอันนี้มีเล่มเลยเนาะ
มีเล่มแล้วมีเล่มแล้ว
โอเค
จอด ตรงนี้
จอดเข้าข้างในตรงนู้นก็ได้
นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่
จอดมานี่ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวรถมาเดี๋ยวรถเข้ามา
พี่สั่งกะเพราให้นะคะ
หนักไหมครับ ไม่หนักเหรอ
พี่สั่งกะเพราให้นะ
โอ้ คอยขี่นี่สิคือว่าพี่น้อง
บ่คือดอกเจ้าเหมาะกับสกูปี้
หมอกับสกูปี้วะก่อยบ่คือวะ
เออ บอ
หนักไหมขออนุญาตนะครับ โอน คอยครับสกูปี้ดีกว่าพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาดูราคาให้นะครับเดี๋ยวให้ อย่างหลักเขาเอิ่นทีมเช็ครถมาเช็คอ้าวพ่อกันคือบุญวาสนาเดี๋ยวแจกพระก่อนไอ้รถของลูกค้าเองไหม
ใช่ครับ
วันนี้ขาย แล้วไปซื้อกันใหม่หรือขายเทิร์น
ไปใช้หนี้ก่อน
อ๋อ เอาเจอกันคือบุญวาสนาครับเลือกเอาเด้อนะครับผมให้เฮงๆรวยๆนะครับผมออกไปก็ให้มีรถคันใหม่ไวๆนะครับถ้านึกถึงมือสองนะครับก็กลับมาซื้อที่เราได้อีกนะครับก็ยังไงเดี๋ยวนั่งรอกินข้าวกินปลาก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่ส้มมาดูแลต่อให้ขอบคุณนะครับ นะที่เอารถเชฟมาขายพี่น้องเชฟแดงแรงฤทธิ์เหมาะกับคนเกิดวัน
อาทิตย์
อาทิตย์วันเสาร์ซื้อได้วะ
ซื้อได้
ซื้อได้นะ นี่ หมวกกันนงกันนอกลูกค้ายังไม่ทันเก็บลงเลย ล้อ เวลไทเทเนียม เบิ่งตีละภายใน อันนี้ถุงตังมาเนาะเหมยเก็บเหมย
ใส่กระเป๋าเขาบอก
อ๋อแต่งเต็มเลยครับนี่ นะครับ มาเดี๋ยวจะรีวิวรถเข้าใหม่อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับอันนี้ให้ดูคร่าวๆเอาไปนะครับพี่น้องสีซื้อสีขายสีเทิร์นสีแรกสีเปลี่ยนมาหาเสี่ยยะบ้านท่านะครับเต็นท์รถดีที่สุดสแก้วบิ๊กสแก้วอยู่น้ำกันหมดบวาสิเป็นเกษมรถซิ่งเหมยไม่ใช่หมวยบิ๊กสแก้วเสี่ยยะบ้านท่าอยู่หมองพี่แหละครับพี่น้องไปก่อนเด้อสวัสดีครับ